มาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่องรายการ อาจารย์หนึ่งเล่าเรื่องนะครับ วันนี้นะครับก็อาจารย์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ วิญญาณเฮี้ยน เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า แมวดำ เป็นสัญลักษณ์ของทูตเรียกวิญญาณ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดในอำเภอหนึ่งนะครับ แต่อาจารย์ไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากเหตุการณ์จริงนะครับ งานศพ ผีตายท้องกลมครับ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ คลิป นี้เป็นอุทาหรณ์ สำหรับคนที่จัดงานศพนะครับ และ คนที่ไม่มีความรู้เรื่องแมวดำนะครับ ก็เกิดขึ้นอย่างนี้ครับ ในค่ำคืนหนึ่งนะครับ ในงานอภิธรรมศพ สาวผู้หนึ่งนะครับ เกิดอุบัติเหตุข้ามถนน แล้วโดนรถชนตายนะครับ ในสภาพที่เรียกว่า มีท้องนะครับ ประมาณ 8 เดือนนะครับ ก็อีกเดือนหนึ่งก็จะคลอดแล้วล่ะครับ แต่ปรากฏว่า ผู้หญิงผู้นี้นะครับ ข้ามถนน โดนรถชนครับ โบราณบอกว่าตายแบบนี้เรียกว่าตายท้องกลมครับ ฉะนั้นญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ เขาก็ไม่ได้จัดงานที่บ้านนะครับ คราวนี้พวกเราอาจจะไม่ทราบนะครับว่าถ้าเกิด มีคนตายนะครับ ถ้าตายในบ้านเขาบอกให้จัดงานในบ้านนะครับ ถ้าตายนอกบ้านนะครับ ให้จัดที่วัดนะครับ น้อยคนก็จะไม่ค่อยทราบเรื่องนี้นะครับ แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คนโบราณเขาพูดกันมานะครับ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ ในงานศพนะครับ ก็มี สัปเหร่อนะครับ เขา มัดตาสัง แล้วก็ ผูกแขนผูกข้อมือของศพผู้หญิงรายนี้นะครับ ในสภาพท้องกลมนะครับ เขาก็นำศพนะครับ ใส่ในโลงศพ แล้วก็ สวดอภิธรรมที่วัดนะครับ ปรากฏอย่างนี้ครับ ในงานก็จะมีญาติพี่น้องมาทำกับข้าวในโรงครัวนะครับ มันมีอาหาร งานศพส่วนใหญ่เขาจะมีอาหารว่างใช่ไหมครับ มันก็วันนั้นนะคนครัวเขาก็จะทำข้าวต้มปลานะครับ คราวนี้ปลาเนี่ยมันก็ตัดเรียบร้อยแล้วกำลังจะ ใส่หม้อนะครับ อยู่ๆก็มีแมวดำตัวหนึ่งนะครับ เข้ามาในที่ โรงครัวนะครับมีแม่ครัวคนหนึ่งนะครับเขาก็ไล่แมวดำตัวนั้น ออกไปนะครับ ด้วยความที่ว่าแมวดำตกใจ มันก็เลยกระโดดไปเกาะที่โลงศพนะครับ แล้วโบราณเขาถืออย่างนี้ครับถ้า มีแมวดำข้ามศพเนี่ย ศพนั้นจะฟื้นครับ ทุกคนคงจะคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆใช่ไหมครับคงจะเป็นเรื่องที่เขาเล่ากันไปน่าจะไม่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ปรากฏอย่างนี้ครับ แมวดำตัวนี้มันตกใจครับคนครัวมันไล่ใช่ไหมมันก็ไปเกาะที่โลงศพ มันก็ตกใจนะครับกระโดดข้ามโลงศพนี้ไปนะครับ ช่วงที่ แมวมันข้ามศพเนี่ยพระกำลังสวดอภิธรรมศพอยู่พอดีนะครับ ในวันนั้นน่ะ อาจารย์จำเหตุการณ์ได้เลยนะครับมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ แมวตัวนั้นมาโดดข้ามศพปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าโลงศพเนี่ยมันเคลื่อนที่ครับมันขยับได้ครับ ขยับไม่พอครับ ด้วยความที่คนในงานตกใจที่ว่ามันมี ฝาโลงมันขยับได้นะครับก็ เริ่มมีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะครับ ตะโกนว่า ศพฟื้นนะครับศพฟื้นคนในงานก็ตกใจครับเริ่มลุกขึ้นมาครับปรากฏว่าโลงศพนั้นนะครับ ฝาโลงมัน ขยับขึ้นมาครับแล้วก็มีผู้หญิงร่างไร้วิญญาณที่เป็น ท้องกลมนะครับตกใจครับลุกขึ้นมาด้วยครับ เข้ามาในงานแล้วก็ลุกกันไปนะครับคนในงานศพนะครับ ทุกคนตกใจหมดเลยครับเพราะว่า ทั้งคนทั้งผี <laughs> ตกใจทั้งคู่ครับออกมาจากโลงศพนะครับ ศพนี้นะครับเขาก็ลุกขึ้นมาจากโลงครับแล้วเขาก็วิ่งเข้าไปปะปนกับ แขกที่มาร่วมงานครับ เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องจริงที่คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่เคยพูดถึงกันอีกเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเฮี้ยนนะครับมันตกใจว่า ไม่น่าเชื่อครับแมวดำข้ามศพเนี่ยทำให้ศพฟื้นจริงๆครับ แล้ว เหตุการณ์นี้นะครับ มันก็เงียบหายไปประมาณสัก 2-3 วันได้ครับแล้วตั้งแต่ศพมันหายไปนะครับ วันหนึ่งนะครับมีแม่ค้าคนหนึ่งที่เขาชอบดุนสาลี่แล้วขายพวก เขาเรียกว่า ขนมไข่หงส์นะครับที่มัน เขาก็ลากขายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เขาก็ไปขายอยู่บริเวณที่อยู่ใกล้วัดนี้แหละนะครับ ปรากฏว่า แม่ค้าเขาก็ยังยุ่งๆอยู่เขานั่งทอด ตาก็มองกระทะอยู่ก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ <coughs> เขาขอซื้อ ขนมไข่หงส์นะครับประมาณสัก เขาก็บอกว่าเขาอะ อยากกินขนมไข่หงส์นะครับเขาก็ยื่น เขาถามว่าป้าคะป้าคะ ขนมเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ อ๋ออีหนู มันประมาณ5 ลูก 20อะจ้ะ นะครับ ยายเขาก็ไม่ได้มองหน้าคนซื้อนะครับเขาก็ เอาขนมเนี่ยใส่ถุงแล้วก็ยื่นให้กับผู้หญิงคนนั้นโดยที่ไม่ได้มองหน้าครับปรากฏว่า แบงค์ที่เขายื่นให้กับผู้หญิงคนนี้นะครับ มันเป็นแบงค์กงเต็กครับ มันเป็นแบงค์กงเต็กที่แบบว่า แบงค์เคยเห็นไหมครับที่คนจีนเขาชอบเผานะฮะมันก็กลายเป็นแบงค์กงเต็กนะ ยื่นเงินมาให้ประมาณร้อยล้านบาทนะครับแค่ตกใจครับหันหน้าไปดูครับให้แน่ใจว่า กำลังถูกล้อเล่นหรือเปล่านะครับปรากฏว่ายายป้าคนนี้ครับเขาจำ ผู้หญิงคนนี้ได้ครับเป็น ผู้หญิงที่แกได้ไปร่วมงานศพครั้งนี้ด้วยครับปรากฏว่ายังไงครับ ป้าถึงกับช็อกครับแล้วก็เป็นลมตรง สาลี่ตรงนี้เลยครับชาวบ้านก็มาช่วยกันใหญ่เลยแล้วเขาบอกว่า เขาเห็นไม่ชัดครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับเขาไม่ได้เดินมาครับเขาปั่นจักรยานมานะครับ เชื่อไหมครับว่า ตอนที่ไปโรงพยาบาลป้าร้องเสียงหลงเลยว่า อย่าหลอกป้าเลยป้ากลัวแล้ว อย่าหลอกป้าเลย ป้าไม่ได้ทำอะไรผิด นะครับปรากฏว่างี้ครับ ป้าคนนี้ครับ แกเล่าให้หมอฟังว่าแกเนี่ยเจออะไรมา หมอก็ไม่เชื่อครับว่าเรื่องเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆครับ แต่เหตุการณ์นี้นะครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่คนในหมู่บ้านเนี่ย ไม่กล้าออกจากบ้านกันเลยครับในช่วงเวลา 2 ทุ่มไปแล้วนะครับเพราะอะไรไหมฮะ เขามีความเชื่อว่า เขาเห็นผู้หญิงคนนี้ ที่ท้องกลมเนี่ยปั่นจักรยานเข้าหมู่บ้านเนี่ยอยู่ในซอยเนี่ยครับ เข้าออกเข้าออกเป็นประจำครับแล้วทุกครั้งก็จะมีเสียงหมาหอนเกิดขึ้น นะครับ เหลือเชื่อมากครับ ในหมู่บ้านนี้เงียบกริบไม่มีใครออกมาเลยครับจากเด็กๆที่เคยออกมาเล่นกระโดดยางในเวลาช่วงทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ยครับ แล้ว ทุกคนอยู่ในบ้านหมดครับกลัวครับ เชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์เนี้ย มันเกิดขึ้นจริงๆในหมู่บ้านหนึ่งนะครับแล้วเหตุการณ์นี้อาจารย์ก็จำได้ดีเลยนะครับว่า มันเงียบจริงๆเลยครับ แล้วปัจจุบันนี้นะครับ ผู้หญิงตายท้องกลมคนเนี้ย ก็ไม่มีใครเจอเขาอีกเลยครับแม้แต่ข้างศพ นะครับ ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับ สำหรับ ลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับถ้าเจอแมวดำเนี่ยอย่าไปไล่ส่งเดชนะ มันอันตราย นะครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นจริงๆครับแล้วก็ เกิดมาแล้วเมื่อ25 ปีก่อนนะครับ แต่ว่าทางนั้นทางนี้ก็ไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าศพเนี่ย มันลุกขึ้นมาจริงๆนะครับแต่คนที่ไปร่วมงานเนี่ยเขาก็ยืนยันว่า ศพผู้หญิงคนที่อายุ28 ปีเนี่ยเขาลุกขึ้นมาจริงๆครับ และทุกวันนี้ศพนี้ ในค่ำคืน ที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ เขาจะออกมาปั่นจักรยาน เพื่อตามหาฆาตกรที่ฆ่าเขาครับ หวังว่าเรื่องนี้พวกเรา นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับแล้วก็ในการรับชมที่อาจารย์เล่าเนี่ย ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนกลัวครับแต่ให้ทุกคนรู้ว่า แมวดำ ข้ามศพ นะครับมันฟื้นครับ แล้วมันฟื้นจริงๆครับ ก็เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันมา เหตุการณ์นี้เกิดมา25ปีเต็มนะครับก็อยากจะให้ทุกคน เป็นแง่คิดนะครับ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน อย่าขับรถเร็วนะครับแล้วก็ ดูซ้ายดูขวาให้ดีครับ โดยเฉพาะคนท้องเนี่ยต้องระวังครับเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงตายในสภาพท้องกลม บอกเลยว่าเฮี้ยนจัดนะครับ เฮี้ยนยังไง นึกถึงเรื่องแม่นาคพระโขนงครับ แม่นาคเนี่ย ตายตอนคลอดลูกครับ จัดว่าเป็นเขาเรียกว่า คนที่มันมีเด็กอยู่ในท้องอ่ะมันแล้วตายเนี่ยมันเฮี้ยนอยู่แล้วนะครับ เฮี้ยนอยู่แล้วครับแล้วก็อยากจะ ให้ทุกคนนะครับ สวดมนต์ไหว้พระนะครับอุทิศกับเจ้ากรรมนายเวรของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็น EP 3 ของอาจารย์แล้วนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับนี่ขนาดคุยก็มีเสียงจิ้งจกทักเลยนะครับ ว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงครับ หวังว่าทุกคนคงจะไม่กลัวนะครับการเล่าครั้งนี้ก็ต้องการให้ทุกคนรู้ว่า แมวดำข้ามศพ มันเฮี้ยนครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องขออนุญาตนะครับพอดีลูกศิษย์นะครับโทรมาแต่เช้าเลยนะครับว่า หลานแกผูกคอตายนะครับก็เลยทำให้ EP เนี่ยต้องจบกันเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าอาจารย์ต้องไปช่วย งานศพเขาว่าเขาจะวางศพยังไงนะครับก็หวังว่าทุกคนจะนอนหลับสบายในค่ำคืนนี้นะครับสวัสดีครับ